สวัสดีครับ ผมณรงค์นกเขาใหญ่ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับอาจารย์อีกครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับ อาจารย์ฟุกก็อยู่ข้างหน้าพุ่นแหล้วครับ ทีมงานเพิ่นครับ มื้อนี้มาหาต่อครับ ครับ ชิโนฟาร์มจะเก็บได้ไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ
โอ้มาเร็วทีมเร็ว
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาไวเคมไวครับตัวนี้ มาไวเคมไว ซีโนฟาร์มจัดให้แต้มหนึงแล้วครับ เดี๋ยวนกลงไม้เบิ่งเด้อครับ นี่ครับ โอ้สนับปีกครับตัวนี้ สวยงามขนาดครับ จากซีโนฟาร์มครับ แต้มสองซีโนฟาร์มครับ
ยอดเลย ซิโนฟาร์มเนี่ย ถุงเงินยังไม่ได้สักแต้มเลย
อ๋อมันรวมไงไอ้เนี่ยไอ้เสือเสือตะปบอะเหรอ
ครับเดี๋ยวจะปบ ถุงเงินสงสัยจะแห้ว
สองแต้มนะครับ ตีไข่แตกแล้วมันเนี่ย
สถิติบ่
อืม
ไปลองอู้อู้เลยโอ้โหตัวผู้แน่นอน
สามกุ๊กนี่
โอ้ยสามกุ๊กว้าเอาริ้วพุ่นนะ
โอ้ย หัวอุ้ยหัวตัดด้วย
อืม
สามตัวนี่สีฟ้ามาดิ
มาแล้วให้เปล่า
มาแล้วทีมงาน
จ้องจ้อง
อ่ะยิ้ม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 โอ้